โอ้ my god วิดีโอสวยมากเธอ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ ของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ซึ่งเราเห็นว่าแบบวันนี้เรามาเห็นภาพภาพหนึ่งที่เขาเขียนว่า เตรียมพบกันนะ 5 โมงเย็นสำหรับทีเซอร์ในการเปิดตัวการรับสมัคร Wives Thailand ปี 2025 เราจะมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง มันต้องจึ้งใจมากแน่ๆเลยค่ะ5โมงตอนนี้5โมง15แล้วค่ะพอดีเพิ่งเสร็จงาน อาจจะดูช้ากว่าคนอื่นไป 15 นาที แต่ว่าก็ต้องดูแน่นอน ขออนุญาตดูนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง โห จึ้งใจแน่ๆเลิศอ่ะเลิศอ่ะ โอ้โห จังหวะไป มาก
I'll do it, do it, do it.
โอ้ my god วิดีโอสวยมากเธอ วิดีโอสวยมาก
Do it, do it, do
โอ้โห เดินแบบสับมาก สับมาก
You all wanna see my
Oh my god คอนเซ็ปต์ปีนี้มาเป็นคอนเซ็ปต์ active
you all wanna try my you wanna hear me talk. Pose, pose.
สวยมาก สวยมาก แบบเป็น feel แบบสายลับอะไรอย่างเงี้ย
'Cause I will make you
เอาสิ เอาสิ
So high across the
โอ้ my god โอ้ยจังหวะสุดท้ายเธอ จังหวะสุดท้ายมีระเบิดดังบูมเงี้ย
I'll do it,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  do it.
Wives Thailand 2025 เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ ผู้ชนะจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดต่อบนเวที Mrs. Globe ประเทศจีนในปี 2026 ค่ะ เธอ ทีเซอร์เปิดตัวคือบอกเลยว่าจึ้งใจมาก แล้วก็คือปีนี้นะคะเรานะคะได้สถานที่ดีมาก ๆ เลยนะ Beat Active at ไบเทคบางนา ต้องขอขอบคุณทาง Beat Active มาก ๆ เลยที่สนับสนุนการใช้สถานที่ของเรานะคะ ในปีนี้บอกเลยว่าเธอมันจึ้งใจทั้งภาพทั้งแสง ทั้งเสียง ทั้งสีทุกอย่างแล้วก็มีactivity แบบ full มาก ๆ อยากจะบอกว่าสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาสมัครไม่ต้องคิดค่ะ คุณกรอกใบสมัครเลย ตอนนี้เราเปิดรับสมัครแล้วนะคะ ไปเจอกันที่กองประกวด Wives Thailand ปี 2025 นะคะ รับรองเลยว่าสนุก แล้วก็ได้ความรู้แน่นอนฉ่ำๆไปแล้วทุกคนไปดูกันนะคะว่าทีเซอร์เป็นยังไงแล้วจะบอกเลยว่าจะตกใจเหมือนฝ้ายว่าแบบมันเลิศแล้วก็จึ้งมากๆค่ะ